บิตคอยร่วงลงมาจาก ห้าหมื่น อีกครั้งใน Time Frame Weekly เกิด Bearish Divergence มาอัปเดตข้อมูล On Chain ต่างๆ รวมถึง Stablecoin ในตลาดเนี่ยทำจุดสูงสุดและก็ All Time High ใหม่ มี Altcoin ตัวไหนน่าสนใจเข้าซื้อบ้างในช่วงนี้ หรือควรจะนั่งทับมืออยู่เฉยๆ เดี๋ยวเรามาอัปเดตวิเคราะห์และพูดคุยกันครับ
Yeah, well, I don't know. You wanna stop by later? Maybe you're gonna fix something.
สวัสดีเพื่อนชาว cryptocurrency เอ้ย cryptocurrency ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ช่อง Feecrypto มาเสนอแนวคิดและมุมมองเกี่ยวกับกราฟ ในมุมมองส่วนตัวของผมเท่านั้น ผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุน และผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนนะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบสาม เดือน สิบสอง เวลาประมาณ หกโมงเย็นนะครับ เวลาที่ผมกำลังอัดอยู่ ซึ่งกราฟอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับข้อมูล On chain ต่างๆซะส่วนใหญ่ แล้วก็มาอัปเดตกราฟ บี ที ซี แล้วก็มาพูดคุยลองมาเสนอแนวคิดในมุมมองของเพื่อนๆนะครับว่าแนวโน้มตลาดทุกวันนี้แหละหรือในมุมมองของเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆจะมีความคิดเห็นยังไง หรือจะวางแผนการเทรดยังไง ลองคอมเมนต์พูดคุยกับผมไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาฟังกันเลยนะครับเออข้อมูลที่ผมจะเอาให้วันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับข้อมูลให้เพื่อนๆพิจารณานะ ผมไม่ได้จะบอกว่ามันจะไปทิศทางไหนนะครับ ในข้อมูล on chain ของทาง Glassnode นะครับเขาได้บอกว่าวันนี้เนี่ยมี Bitcoin เนี่ยยังไหลออกจากตลาดไปเรื่อยๆ นั่นเองนะครับ ก็คืออย่างที่เห็นได้ชัดนะครับ มีการไหลออกไป รวมถึง stable coin ด้วยนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่ามันหมายถึงอะไรเนาะยังมี Bitcoin ยังคงไหลออกไปอยู่นะปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็นี่เป็นข้อมูลของเขาเขาได้บอกประมาณว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ Bitcoin เนี่ยสำหรับชาวเหมืองขุดเนี่ยตอนนี้เขาได้ขุดไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เหลือเพียงแค่อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ supply ที่จะเหลือให้ได้ขุดกันนะครับ ที่จะมี Bitcoin ลงเหลือครบ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญเนี่ยอีกแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ คือมันจะเริ่มขุดยากขึ้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆ อันนี้เขาก็ได้บอกประมาณว่าคือมี whale หรือวาฬเนี่ยนะครับขายหรือมีการแลกเปลี่ยนออกมาเป็น stable coin เนี่ยเรียกได้ว่าเป็น all time high เลยนะเพื่อนๆ เห็นไหมครับ คือณราคาปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากเขาได้แบบอาจจะคิดประมาณว่าอาจจะมีการประชุมในอีกไม่กี่วันนี้นะครับ สองสาม วันนี้นะที่จะกำลังจะเกิดขึ้น เขาเลยบอกประมาณว่าเออเรามันค่อนข้างที่จะน่ากังวลหรือต้องรอจับตาดูเอาไว้นั่นเองว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในอีกไม่กี่วันนี้นะครับ ซึ่งราคาอาจจะมีการผันผวนอย่างรุนแรงก็เป็นไปได้นะครับ ในส่วนนี้นะว่าตอนนี้ stable coin ก็ค่อนข้างที่จะมีเยอะเอามากๆเลยนะครับ ขณะที่ราราคา บิตคอยอยู่ที่ประมาณสัก สี่หมื่นแปดพัน ห้าหมื่น เนี่ยนะครับณปัจจุบัน ต่อไปก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับกราฟ Time Frame Week นะฮะเขาได้บอกประมาณว่ากราฟใน Time Frame Week เนี่ยคือเหมือนมันอาจจะเป็น bearish divergence หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ คือราคาก็มีการสูงขึ้นแต่โมเมนตัมเนี่ยมันต่ำลง แต่ปรากฏว่าในช่วง short term ของ ของปลาย อาร์ เอส ไอ หรือปลายแท่งเทียนของกราฟใน Time Frame Week เนี่ยนะครับ คือมันดันเกิด Hidden Bullish Divergence เนี่ยสิครับ คือบริเวณช่วงนี้นะครับ บริเวณช่วงนี้นะครับ และปัจจุบันก็คือประมาณราคา ห้าหมื่น ถึง สี่หมื่นแปดพัน สี่หมื่นเจ็ดพัน ที่เราเจอกันอยู่เนี่ย มันดันเกิด Hidden Bullish Divergence หรือจุดกลับตัวนั่นเอง แต่คือในภาพใหญ่มันเป็น Bearish Divergence เนี่ยสิครับ ผมก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วคือ มันจะเหมือนกับในอดีตหรือเปล่านะ ที่หลังจากเกิด Hidden Bullish Divergence ช่วงนี้เนี่ยนะครับ ก็มีการ กลับตัวของ Bitcoin ในระยะยาวเลยทีเดียวนะครับ ก็คือเป็น bull run รอบใหญ่เลยนะครับ ที่เราได้เจอกันประมาณ หกหมื่นสี่พัน โดยประมาณ ทีนี้เราก็ต้องลุ้นแล้วก็จับตาดูไปด้วยกันเนาะ เนื่องจากปัจจุบันมันก็มีปัจจัยหลายอย่างให้มาประกอบการตัดสินใจเนาะ มันก็อาจจะไม่ได้เหมือนกับอดีตเสมอไปนะครับ ในส่วนนี้ อันนี้ก็เป็นของข้อมูลของ Plan C ที่เขาได้บอกประมาณว่า อืม เขาค่อนข้างที่จะมองว่ามัน bullish เอามากๆเลยนะครับ เนื่องจากคือ supply ที่มีอยู่ในตลาดหรือสภาพคล่องต่างๆ หรือการขุดต่างๆ stable coin ต่างๆ มันค่อนข้างที่จะแบบว่าทำ all time high กันทั้งนั้นเลยแบบนี้นะครับ คือ supply ก็ค่อนข้างที่จะเหลือน้อยที่สุดในรอบ สาม ปีหรืออะไรแบบนี้นะครับแต่ในส่วนของ stable coin ในตลาดที่มันทำ all time high เนี่ยนะครับ มันจะมีอีกคนหนึ่งที่เขาเห็นแตกต่างกันกับ Plan C อยู่นะครับ อันนี้เขามองว่ามัน bullish นะ อ่า อันนี้ผมก็ให้เพื่อนๆลองพิจารณาดูนะครับว่าเพื่อนๆคิดเห็นเหมือนกับเขาหรือเปล่านะครับ ในส่วนนี้นะ ข้อมูล on chain ของ บี ที ซี ในตลาดนะครับ ซึ่งเขาได้บอกประมาณว่า เอิ่ม ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด มาเนี่ยนะครับ ปัจจุบันเนี่ย บี ที ซี ค่อนข้างที่จะเหลือน้อยเอามากๆเลยเพื่อนๆเห็นไหมครับว่ามันดูค่อนข้างที่จะสวนทางกันครับ หลังจากช่วงนี้มาถ้า บี ที ซี เอ่อ มีเข้ามาในตลาดเยอะเลยนะครับ ราคาก็ร่วงลงไปเรื่อยๆนะครับ เนื่องจากมีของเยอะเกินไปเนาะ ร่วงลงมาเรื่อยๆ จนมาตัดกันช่วงนี้ครับ ประมาณปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยแหละ ราคาเริ่มสวนทางกับของในตลาดแล้วนะครับ ในช่วงนี้ เราก็ต้องดูว่ามันจะมีการกลับตัวของ Bitcoin อีกครั้งหรือเปล่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าในช่วงนี้มันก็ อืม ต้องบอกว่ามันไม่ได้สวนทางกันเลยนะครับ อันนี้ค่อนข้างที่จะล้อไปที่ทางเดียวกันด้วยซ้ำ ยกเว้นว่าหลังจากช่วงนี้ไป ก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงของของกราฟนะครับเริ่มมีการสวนทางกันของราคาแล้วก็ supply ในตลาดนั่นเองนะครับ อันนี้เขาก็เป็นข้อมูล on chain อีกเช่นกันเป็น indicator เกี่ยวกับ short term holder นะครับ คือเขาบอกว่าถ้ามันต่ำกว่า หนึ่ง เมื่อไหร่เนี่ยครับ เหมือนจะเป็นช่วงที่แบบจะบอกถึงว่าเป็นการกลับตัวเอ่อขาลงใน short term ได้แล้วอะไรประมาณนี้เนาะ คืออย่างช่วงนี้เนี่ยนะครับ ช่วงประมาณ สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นเก้าพัน เนี่ยเนี่ยนะครับ ช่วงกลางปีที่เราได้เจอกันเนาะ มันต่ำกว่าหนึ่งนะครับ ก็หลังจากนั้นก็ได้มีการกลับตัว แต่ตอนนี้เรายังไม่กลับไปขึ้นเหนือศูนย์เลยนะ แสดงว่าเอออาจจะอาจจะยังเป็นการไม่ได้ confirm ว่าเป็นการกลับตัวจริงๆก็ได้นะครับ เพราะว่าอย่างช่วงนี้เนี่ยก็ต้องกลับมาขึ้นเหนือเลขหนึ่งก่อน ถึงเป็นการ confirm การกลับตัวจริงๆ ซึ่งตรงนี้เรายังไม่ได้กลับขึ้นไปเหนือหนึ่งเลย ฉะนั้นก็ให้จับตาแล้วก็รอติดตามเอาไว้นะครับ แต่เขาได้บอกประมาณว่าเมื่อมันต่ำกว่าหนึ่งไปแล้วเนี่ย คือมันน่าจะมีการกลับตัวได้แล้วหลังจากนั้นอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูล on chain อีกเช่นกันนะครับ เขาได้เกี่ยวเขาได้บอกเกี่ยวกับว่า พี เอ็น แอล หรือจุด bottom ของ Signal ของเขาเนี่ยเขาได้เอามาเปรียบเทียบกันในอดีตนะนะ เป็นช่วงเป็นช่วงเก็บสะสมของนะครับ ในช่วงนี้เนาะเป็นจุด bottom เนี่ย ในกรอบเนี้ยนะครับ อย่างเช่นตรงนี้เนี่ย ที่มันได้ลงมานะครับ เนื่องจากเหมือนกับ แมค ดี ได้ตัดลงมาเหนือศูนย์เนาะลงมาเหนือศูนย์แล้วปุ๊บไอ้สัญญาณที่มันมา จุด bottom ตรงนี้เนี่ยเหมือนเป็นการสะสมของนั่นเอง แล้วก็สัญญาณตรงนี้นะครับเป็นเหมือนจุดที่เป็นกรอบที่บ่งบอกถึงการสะสมของ ของเขานะที่เขาได้หยิบยกมาพูดให้เรา ฟังนะครับอย่างตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นเขาบอกว่าเออมันเป็นช่วงที่สะสมของนั่นเองนะครับ ฉะนั้นเราก็จับตาดูต่อไป ซึ่งอันนี้เป็นจุด bottom ก็คือเหมือนเป็นจุดที่ต่ำที่สุดแล้วแหละที่มันน่าจะลงมาถึงอะไรแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นช่วงสะสมของนั่นเองนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นเหมือนเขาหรือเปล่าก็ลองพิจารณาดูนะครับ อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับ hash rate นะครับ ก็คือการขุด Bitcoin เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะยากขึ้นนั่นเองนะครับเขาได้เปรียบเทียบประมาณว่าเออก่อนหน้านี้ที่มันอยู่สูงๆเนี่ยนะครับ คือ มันค่อนข้างที่จะล้อไปตามราคานั่นเอง แต่ปรากฏว่าช่วงที่จีนแบน Bitcoin เนี่ย แล้วก็ร่วงลงมาเนี่ยนะครับ ก็คือราคาก็ร่วงตามนะครับ ก็ไม่มีใครขุดได้อะไรเงี้ย จีนแบนอะไรเงี้ยนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยมันก็เริ่มที่จะเติบโตกลับคืนมาแล้ว ที่อื่นก็เริ่มจะขุดต่ออะไรแบบนี้ ถึงจีนไม่ขุดเขาก็ไปขุดที่อื่นต่ออะไรเงี้ย มันก็เริ่มเติบโตมาเรื่อยๆ เติบโตมาเรื่อยๆ อย่างตรงนี้ก็ชันขึ้นมาเรื่อยๆ แต่มันอาจจะไม่ได้บ่งบอกว่ามันจะต้องล้อไปตามกันเสมอไปนะครับ แต่ถ้าเราจะเอามาเปรียบเทียบแสดงว่าอะไร แสดงว่าในเมื่อมันกลับขึ้นมาเนี่ย เริ่มกลับขึ้นมาอยู่สู่จุดเดิมแล้ว จริงๆแล้วมันน่าจะกลับไปที่ประมาณ หกหมื่นสี่พัน ได้แล้วอะไรประมาณนี้นะ ถ้าได้เปรียบเทียบกับ อดีตนะครับ ที่เราเคยได้เจอมาเนาะ hash rate เป็นอย่างนี้คือการ อัตราการขุดของ Bitcoin เป็นอย่างนี้เนี่ย จริงๆแล้วราคาควรที่จะต้องกลับตัวได้แล้ว แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ยังไม่ได้มีการกลับตัวไปถึงจุดที่มันควรจะเป็นเลยนะ ถ้าเขาเปรียบเทียบกับข้อมูล on chain ตรงนี้นะครับ อันนี้จริงๆผมก็ได้หยิบยกมาแล้วเนาะเกี่ยวกับ ข้อมูลตรงนี้ แต่ว่าอันนี้เขามี funding rate มาเปรียบเทียบด้วยเนาะ ก็คือผมมองเห็นเห็นเห็นคล้องกับกับเขาก็ตรง funding rate เนี่ยนะครับ แต่ในส่วนของ buy and sell ratio นี่ผมก็ค่อนข้างที่จะเห็นต่างอยู่นะครับ เนื่องจากว่า มันขึ้นมามากแล้วเนี่ย จนเป็น bullish divergence ของเอ่อ indicator ตัวนี้เนาะ แต่ว่ากราฟเนี่ยยังไม่ได้มีการกลับตัวแต่อย่างใด ซึ่งมันค่อนข้างที่จะขึ้นมาชันมากๆแล้ว ต่างจากในช่วงนี้เนี่ยก็ไม่ได้ขึ้นมาชันมาก แต่ราคาก็เริ่มกลับตัวแล้ว ตรงนี้ก็ขึ้นมาชันแต่ยังไม่เท่าปัจจุบันเลย ราคาก็กลับตัวแล้ว ซึ่งผมก็เลยเห็นต่างกับตรงนี้นะครับ ที่เขาจะมองว่ามัน bullish หรือกลับตัวนั่นเอง แต่ถ้าให้ผมมอง funding rate ก็เออผมค่อนข้างที่จะเห็นไปในทิศทางเดียวกันกับเขาอะนะครับ funding rate เป็นอย่างนี้มันก็ควรที่จะกลับตัวได้แล้วจริงๆนะ โอเค นี้ก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับ stable coin ในตลาด ซึ่งเขาจะเห็นต่างกับ Plan C พอสมควรนะครับ เนื่องจากเขามองว่าเออคือมีคนขายออกมาเป็น stable coin ค่อนข้างเยอะ อาจจะไม่สนใจในการลงทุนหรือซื้อเหรียญแล้วก็เป็นไปได้ ซึ่งแตกต่างแตกต่างกันกับแพนซีตรงที่เขาบอกว่าเออมี stable coin เยอะ อาจจะมีแนวโน้มที่นะครับเอาเงินก้อนนั้นนั่นแหละที่มี stable coin เยอะๆในตลาดตอนนี้เนี่ยมาซื้อเหรียญแล้วก็เมื่อมาซื้อเหรียญก็เหรียญก็จะเติบโตนั่นเอง แต่คนนี้เขาค่อนข้างที่จะเห็นต่างนะครับ อันนี้เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะครับว่ามี stable coin เยอะเนี่ยจริงๆแล้วมันดีหรือไม่ดีนั่นเองนะครับโอเคก็พูดกันไปค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับเกี่ยวกับข้อมูล on chain ต่างๆ อันนี้เรามาอัปเดตกราฟกันบ้างเนาะอาจจะดูงงๆหน่อยนะครับอ่าผมจะขยายให้สิ่งที่ผมเห็นในตอนนี้ก็คือเราเกิด hidden bearish divergence ใน time frame สี่ชั่วโมง ซึ่งแน่นอนครับผมก็ได้บอกไปแล้วว่าผมเห็นเป็น triangle ซะมากกว่า ซึ่งกราฟก็คงจะขึ้นลงขึ้นลงอะไรแบบนี้ครับ hidden hidden bearish divergence ตรงไหนนะครับ ก็คือผมเห็นตรงนี้นะครับ ราคาต่ำลงแต่โมเมนตัมเนี่ย อาร์ เอส ไอ เนี่ยสูงขึ้น เกิดเป็น hidden bearish divergence ใน time frame สี่ชั่วโมง ซึ่งกราฟน่าจะมีการกลับตัวลง หรือเป็นการ sideway ออกข้างไปสักพักนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมได้บอกไว้ผมเห็นเป็น triangle ซะมากกว่านะครับตาม pattern กราฟซึ่งมันก็ยังคงเป็นมุมมองเดิมของผมนะครับ ซึ่งมันก็ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง และเราก็รอเพียงแค่กราฟเนี่ยมีการเลือกทางอีกทีหนึ่งว่าจะเบรกขึ้นหรือเบรกลงนั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็มองไปที่ สี่หมื่นสี่พัน โดยประมาณ และก็ไป test แนวต้านสำคัญที่ ห้าหมื่นสองพัน นะครับผมยังมีมุมมองแบบนี้อยู่เหมือนเดิม ซึ่งผมต้องบอกว่าแนวต้านของเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะตอนนี้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นแนวต้านที่ประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน แล้วก็ไปที่ ห้าหมื่น แล้วก็ไปเจออีก ห้าหมื่นสองพัน อีกคือแนวต้านค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะไม่โอเคเลยทีเดียวนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องลุ้นให้ผ่านไปให้ได้เนาะ แต่ใน short term นี้ก็ก็คือผมมองว่าเขาจะ sideway แล้วก็พักตัวลงมาก่อนซะมากกว่า อย่างที่ผมได้บอกไปตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าผมก็เห็นว่าเขาน่าจะวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่ในกรอบ triangle แบบนี้นะครับ โอเค ทีนี้เราลองไปดูใน time frame ใหญ่กันบ้างนะครับ ว่าผมมีความคิดเห็นยังไงเนาะ ในส่วนนี้เนาะ falling wedge นะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับ falling wedge นะครับกรอบแบบนี้ ถ้าถ้าผมตีแบบนี้ก็คือมันแสดงว่าเราหลุด falling wedge ลงมาแล้วก็คือแท่งนี้นะครับ แต่นะครับมันสามารถตีได้อีกเทรนหนึ่งก็คือเป็น falling wedge เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือแบบนี้นะครับ แสดงว่าถ้าถ้าตีแบบนี้นะ แสดงว่าเราก็ยังคงอยู่ใน falling wedge อยู่เหมือนเดิมนะครับ คือมันก็แล้วแต่มุมมองนะกับ falling wedge ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ falling wedge ที่ผมตีตอนแรกก็คือจะเป็นโซนนี้นะครับ กับอีกแบบหนึ่งที่ตีก็คือแบบนี้ก็สามารถตีได้เช่นเดียวกัน มันก็แสดงว่ามันยังไม่หลุด ถ้าตีแบบนี้นะ จริงๆ pattern ของ falling wedge แบบนี้เนี่ยมันเป็น pattern ของการกลับตัวซะมากกว่านะครับ หมายความว่าอะไร กลับตัวเป็นขาขึ้นนั่นเอง แต่คือมันค่อนข้างที่จะตอบยากมากๆเลยนะครับ อย่างตรงนี้ก็เป็น falling wedge เนาะนะครับ แต่ผมก็ยังคงตีเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ ผมจะขอตีเหมือนเดิมนะฮะ เนี่ยนะฮะประมาณนี้นะครับเป็นเส้นสีขาวตรงนี้ของผมนะ ผมก็จะขอตีเหมือนเดิมก่อนนะครับ ซึ่งมันก็จะมองได้ สอง แบบเนาะก็คือแบบนี้นะครับ แบบแรกก็แบบที่ สอง ก็คือ falling wedge กรอบใหญ่เลยถ้าตีแบบที่ สอง ก็คือเรายังไม่หลุดจาก falling wedge แต่คือ falling wedge อย่างที่ผมบอกก็เป็น pattern การกลับตัวนะครับ อย่างตรงนี้ก็กลับตัวแล้วเราก็ยังอยู่ใน fear and greed index ซึ่งยังอยู่ในสถานะ fear อยู่ ก็จะเหมือนกับช่วงนี้เลยนะครับ เหมือนกับช่วงนี้เลย และเหมือนกับช่วงนี้ก้อนใหญ่ๆตรงนี้ ซึ่งตอนนี้เรายังอยู่ในช่วง Fear and Greed Index ที่ยังอยู่ในสถานะ Fear และ Extreme Fear อยู่ และ เอ็ม เอ ซี ดี ในอ๋อ Time Frame Daily เนี่ยก็เหมือนที่จะเริ่มที่จะกลับตัวนะครับ และ อาร์ เอส ไอ เนี่ยกำลังที่จะมา test แล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย อาร์ เอส ไอ ก็พุ่งกลับขึ้นมาเลยเนาะ ก็เลยเป็นการกลับตัวไปเลย แต่ตรงนี้เนี่ยเรากำลังมา test อยู่นะครับ มันค่อนข้างที่จะขัดแย้งกันหลาย ๆ อย่างเนาะ อย่างใน short term สี่ชั่วโมงก็จะเป็น Hidden Bearish Divergence ซึ่งเป็นการพักตัวหรือเป็นการกลับตัวเป็นขาลงใน short term นั่นเองนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเราพอเรามาดูใน Time Frame สัปดาห์หรือ Time Frame Week บ้างเนี่ยนะฮะ โอเค ผมก็เลยได้หยิบยกมาให้ดูตรงที่ว่าเมื่อเรานะครับ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ย Time Frame Week เนี่ยตัดลงเมื่อไหร่เนี่ยครับ โดยใช้เวลาประมาณ ร้อย กว่าวัน ห้าสิบหก วัน หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด วัน และที่น่ากลัวเลยก็คือตรงนี้นะฮะ ประมาณอืมเท่าไหร่อะสี่ร้อยห้าสิบห้า วันนะเพื่อนๆ ตรงนี้นะฮะ เพื่อนๆเห็นไหมครับ อันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวและสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่า เอ้ย ออคอยตัวไหนเนี่ยน่าสนใจบ้างแอด ผมก็ตอบเลยว่ายังไม่มีตัวไหนน่าสนใจนะครับ จนกว่า บิตคอยจะมีการกลับตัวเป็นขาขึ้นได้จริงๆ ฉะนั้นถึงเพื่อนๆจะซื้อไปนะครับ อ่าผมจะยกตัวอย่างนะ ถึงจะซื้อไปเอ่อตรงไหนอะช่วงนี้นะครับข้างล่าง อุ้ยได้ราคาต่ำมากๆเลย มันกลับตัวมาข้างบนแล้วเป็นขาขึ้นแล้วแน่ๆ ปรากฏว่าอะไรครับ ยังมีต่ำกว่านั้นอีกนะครับ แล้วก็ต่ำกว่านั้นอีก แล้วก็ต่ำกว่านั้นอีก แสดงว่าอะไร ถ้ามันไม่ได้กลับตัวจริงๆเนี่ย ก็แสดงว่าเราควรที่จะอยู่เฉยๆนะครับ แล้วก็รอซื้อตอนที่มันกลับตัวจริงๆ นั่นคือเราถึงจะได้กำไร เพราะอย่างเพื่อนๆคนไหนที่เทรดใน exchange ไทยก็อาจจะเล่น short อะไรไม่ได้เงี้ย ก็แสดงว่าเพื่อนๆจะทำกำไรไม่ได้เลย ถูกต้องไหมครับ ฉะนั้นก็คือเราก็ควรที่จะอยู่เฉยๆ แล้วก็รอดูการกลับตัวจริงๆของกราฟนั่นเอง ถ้าใครถือยาวไม่ไหว ผมก็ไม่แนะนำให้เข้าซื้อเหรียญไหนเลยสักเหรียญนะครับ อันนี้คือเพราะความเป็นห่วงนะครับ ถ้าถือยาวไม่ได้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นแท่งเทียนนะครับ แท่งเทียนนี้มันก็ไม่ได้บ่งบอกถึงการกลับตัวเป็นขาขึ้นเลยนะครับ เนื่องจากแท่งแดงก็ปิดแท่งเขียวเนี่ยสองแท่งนะครับ แล้วเพื่อนๆลองดูเปรียบเทียบกันนะครับ มันอาจจะไม่ได้เหมือนกันเป๊ะนะ อ่าอาจจะเป็นแท่งแดงสามแท่ง อ่า ปั๊บปั๊บปั๊บนะครับ มีแท่งเขียวนะครับ มีแท่งแดง มีแท่งเขียว มีแท่งแดง แท่งต่อไปมันก็ยังเป็นแท่งแดงอยู่นั่นเอง ซึ่งมันเป็นแดงปิดเขียวนะฮะ ซึ่งถ้า time frame week ยังปิดอย่างเงี้ยอยู่เนี่ย มันก็ไม่ได้ดูดีเลยนะครับสำหรับผมนะ แล้วแอดมันมีมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ผมต้องบอกว่าหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันค่อนข้างที่จะย้อนแย้งกันเยอะมาก ๆ เลยนะครับ คืออย่างแรกนะครับ เราเกิด bearish divergence นะครับใน time frame weekly ตรงนี้ แต่ปรากฏว่าอะไรครับ กรณีที่ สอง เราดันเกิด hidden bullish หรือการกลับตัวเป็นขาขึ้นใน time frame weekly อีกนะครับ กับ อาร์ เอส ไอ อย่างเดียวนะ ก็คือตรงนี้นะครับ ราคาขึ้นแต่โมเมนตัมเนี่ยต่ำลง คือมันค่อนข้างที่จะ ย้อนแย้งกันหลายๆอย่างมากๆเลยนะครับฉะนั้นผมมองว่าช่วงนี้เนี่ยเราควรที่จะ รอดูเฉยๆก่อนดีกว่านะครับสำหรับผมนะสำหรับใครที่ยังไม่มีของนะครับผมมองว่าถ้ามันจะขึ้นจริงๆนะคือเพื่อนๆจะไปซื้อตอนไหนเนี่ยสมมติไปซื้อแท่งเนี้ยหรือไปซื้อแท่งเนี้ยเพื่อนๆก็ยังได้เงินอยู่ดีนะครับถ้ามันจะขึ้นจริงๆนะคือเราไม่ต้องแบบไปกลัวตกรถหรืออะไรก็ได้ยกเว้นว่าใครที่เขาสามารถถัวได้หรือแบ่งไม้เข้าซื้อได้อ่าอันนั้นคือเราอาจจะแบ่งเป็นโซนนี้แล้วก็โซนนี้แล้วก็โซนนี้อะไรแบบนี้อย่างเงี้ยได้นะครับแต่ถ้าใครจะกลัวแบบเอออยากเล่นสั้นเนี้ยผมเนี่ยไม่แนะนำสักเหรียญเลยนะครับผมเลยไม่ได้มาอัปเดตเหรียญออคอยต่างๆไงครับก็คือมันยังไม่น่าสนใจนั่นเองนะครับคือสิ่งที่เพื่อนๆต้องทำก็คือระวังนะครับเพราะว่าข้อมูลหลายๆอย่างเนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะย้อนแย้งกันแล้วก็น่าเป็นห่วงแล้วก็น่ากังวลคือมันตอบอะไรไม่ได้เลยนะครับในช่วงนี้ฉะนั้นเราก็ต้องรอดูการประชุมในช่วงไม่กี่วันที่จะถึงนี้ด้วยนะครับ stablecoin ตลาดเนี่ยก็มีเยอะอีกนะครับทั้งข้อมูล on chain ต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแบบว่ามันค่อนข้างที่จะสวนทางกันหลายๆอย่างเนาะรวมถึงกราฟเนี่ยก็สวนทางกันอีกนะครับคือช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เรียกได้ว่าแปลกมากๆเลยนะครับเพื่อนๆเอาละครับเพื่อนๆสิ่งที่ผมจะนำเสนอให้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนในการเทรดนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมมีกำลังใจที่จะทำคลิปต่อด้วยนะครับยังไงลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬเหมือนกับผมดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ผมเอามาพูดในวันนี้มันจะถูกหรือมันจะผิดนะครับเพียงแค่ผมให้เพื่อนๆระวังและก็จับตาดูเอาไว้ผมไม่อยากให้เพื่อนติดดอยนะคือไม่ได้บอกว่าไม่อยากให้เข้าซื้อเพราะว่าเฮ้ยกลัวจะได้ตังค์หรือเปล่าไม่ใช่นะครับผมแค่กลัวเพื่อนๆจะเออไม่ได้คำนวณถึงความเสี่ยงที่เพื่อนๆจะต้องเจออะไรแบบนี้นะครับฉะนั้นความเสี่ยงคือสิ่งสำคัญแล้วก็อย่าลืมวางแผนให้ดีนะครับยังไงแล้วเจอกันใหม่นะครับเพื่อนๆขอบคุณมากครับ